สบายดีพี่น้อง <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคดดี้สาวลาวคือเก่าเนาะไอ้โซ่ที่ไปไซนี่
ไปไปนะไปจัดกา
สองไอ้น้องก็สิไปพากันไปขุดจิหล่อได้พี่น้องยามแรงเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพวกเราสิได้จักโตพี่น้อง
เอาเลาะไปเนี่ยเลย
มา มามาไอ้เช้าก็สิยุเอาหล่อไปอันเอามันนะพี่น้องแบะมันเห็ดอันมันฮักเบิดนั่นมีใหญ่เบิ่งที่กี้นะความมันงามนะพี่น้องอันนี้รถ หักหมุนเบิดโชคห้ามพา เอฟ ซี ไปหาคนจีหล่อบ่
ได้
ไปกันเลยนั่นก็
เดี๋ยวเราเย็นนะหนูนี่
อืม
ด่านเด้อ
ย่านยัง
ด่านเย็น
ย่านเห็นยัง
ด่าน
ย่านยัง
ด่านเย็น
น้ำกันเลย
ทั้งหลุมเรื่องเทิงเกาะนี่ทั้งหลุมเรื่องเทิงเกาะนี่
กล่องทั้งทั้งชีมีควายจีหล่ออยู่บ่ไอ้โซอืมไปเบิ่งกันเลยปะไปเบิ่งเราแบบนี้เนาะหมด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 เดี๋ยวให้เราควายจีหล่อควายหนึ่ง
มาพี่ลูก
นี่เห็นเราควายควายจีหล่อ
ไปรองูมันว่าจะเป็นควายบ่
เห็นบอกเห็นแล้วได้ละตัวหนึ่ง
มันมีสองตัวนะ
นี่เอา <laughs> ขาดนี่พี่น้องนะน้ำมาใกล้ๆจะมีสองตัวบางคนดูก่อน
<laughs> เจ้าคำไปกุฏิเหรอบ่
เลือกไฟหนึ่ง
นี่ได้ควายหนึ่งแล้ว
ข้ามเนี้ยไปยังบอก
โชคอย่าเก็บโชค
ไหน
โชคอย่าเก็บมันนะ โอ้ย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 
โชคอย่าขึ้นมาเลย
จับมันซะเด้อ
พี่นารุ่น
บางไว้ก็เลิกได้
ภาพหรือมาจากบ่เห็น
ป่า
เอามาค้ามาพ่อ
อืม
จับจับเอาไหม
เดี๋ยวเอาเอาไปเห็ดแล้วนะ เมียนบอกไฟมันนะ
เอาไปดิ โชคอย่ามาใกล้ไปถ่ายอยู่พูน ไม่
ไปเด้อ แมวโพง
น้ำบ่
เจ้าบ่แม่นมาจ้ะ
แม่น
แม่นถ้าตามีแต่แม่นแล้วเคยพูดตะกี้นะ ว่ามีขี้เคฟตัวใหญ่ อ่ะ
มีอายุ
บ่มี
อืม
ไปหาทางบนทางเนาะ อย่าปง มันจะมันไปแล้วนะ รอไปเลย
ไปไป ไปแล้วไปแล้ว ถ่ายแบบนี้ปินมา นี่พี่น้องได้อีกนะตัวหนึ่ง เราคือจิหล่อย่ำเล่นกับน้องๆนะคะได้สองตัวอันส่งอ่ะหามหิดมันไปเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิไปขวาหามหามกินเด้อ
เออ
เดี๋ยวกันอีกเนาะ
เอาไอ้ดิมันโค
แม่นบ่ใช้เบิ่งดูคันมีครบหรือมึงอ่ะ นี่เดี๋ยวนี้มีสองไฟซะ
จะเบิ่งมันคูดลงนะ เนาะ โชคอย่าไปใกล้โชค
นั่นขี่ไป
มานะ มาโชคเอ้ยมันจะครบมาโชค มา
หมุนโคบังคับบ่
เจ้า
เด้น่ะอีควายหนึ่งน่ะ เด้น่ะไอ้แคท
เออเห็น
ควายบางใหญ่น่ะ
ต้นไม้พอใหญ่ ตกคำ
ผูไปไปกะไก่น้ำปลาป้า
อะ
ไปกะไก่น้ำปลาป้า
อะ
ไปกะไก่น้ำปลาป้า
บอบเดียว
หอนซะเอ้ยตื่นตื่นนะซะ
เบิ้งเอาให้ไอ้แคทใส่เด้อ
เอ้ยหอนได้ละ ตื่นจะมีซองหูจ้ะ
อีเมขุดบาทเดียวอีเมน่ะซับบาทเดียวแล้วก็ได้ละ สองโตเสร็จละสองโต
บอก
เด้อ
สองตัวใส่
อีเมได้เสร็จละสองคุยหนึ่ง นี่ควายน่ะ โถเออยางเอาไปลิ้นแถวนั้นแล้ว แม่นว่ายังวางกิน แม่นบ่วางกินบ่แม่นเนาะ
นี่
ไม่
อ่าซับอีกแล้ว
ทับอีกแล้ว
จะซับที่รอ
ทับค่อยๆ
บอกเขา นี่ได้อีกเลยเนาะพี่น้อง
สี่โต สามโต
โตเดี๋ยวหลอกเมืองอีกเนาะพี่น้องอย่ายุ่งโคเพิ่นอันพอสาวแพทก็ห้องให้เมื่อก่อนสาวแพทก็ยังสิหลอกคูดต่อเนาะ <laughs> จังสิเอาเมื่อกวดที่แรง
เจ้าบ่เอาบ่ควายนี่
ใช่
เล่น
โมมันโบเหม่งจะควายยังควายบักใหญ่เจ้า
นั่นได้ไหมนะ แม่นบ่ซะ
โอ้ควายเป็นหูอย่างควายเป่า
แม่นบ่ นี่แหละ ครับมันต้องดีดไป
สแคทก็โง่มาเลยเนาะพี่น้องไปขุดจิหล่อก็ได้ประมาณหกโตเจ็ดโตนี่แหละ ไปแป๊บเดียวเนาะพอมันค่ำแล้วก็เลยโง่มาพี่น้องไปก็ยุงครบ